ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ หลังจากเดินมานะครับสามกิโลเมตรกว่าๆเกือบสี่กิโลเมตรนะครับ เดินออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมบ้านแสนสุขนะครับนี่เป็นสายบิณฑบาตสายหลักนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเด้อตอนนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีพระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยกันประมาณร้อยต้นๆนะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ สายบิณฑบาตจะมีด้วยกันสามสายนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีสายบ้านแสนสุขนี้นะครับ สายบ้านพลแพงเป็นสายไกลแล้วก็สายบ่อชะเนงนะครับ วัดบ่อชะเนงเป็นสายใกล้นะครับ เด้อผู้ใดมีอัธยาศัยชอบสายไหนก็ไปสายนั้นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่เดินตามหลังครูบาอาจารย์นะครับคุณโยมบวรวิทย์